น่ะ วันนี้มาวันไหนล่ะ
Everything's unfolding as it should.
แม่น่ะตัดในวัด
I would be more grateful if I
อีก 2 วันเนี่ยเต็มเลยยังจำจ่อย
นี่
could.
ครับครับโอเคเดี๋ยวขามจะได้ไปหาตัดเผาตัดผมให้
If the world is an image in my mind,
เออวันนี้ไปตัดอยู่มันยาวจริงๆเอายี่ไปอยู่ครับ
then I can't complain about what I find.
ครับครับครับ พอก็หาเล่นนกอยู่แถวบ้านตะโพนี่นะ
Maybe I wanna be taller, maybe I wanna be richer, but I guess when all is said and done, I'm pretty happy with this
ตะโพภู พัง สวัสดีครับ ครับ สองคำคุณเหรอวะ ครับครับ
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
picture.
ตลาดมื้อนี้ตลาดนี้
'Cause everything's
ยี่ได้วิ่งไปทำงานก็พี่
เพื่อนแล้ว
unfolding as it should.
ข้าน ครับครับ
ครับตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับผม
And I would be more grateful if I could.
เพิ่งมาถึงครับไป ใส่เราสองตอนนะครับตลาดกับ เสียนไตไปใส่แล้วนะครับผม
มาเด้อมาเด้ออย่างมันเลยนี่หนูปลาเปรี้ยวเลยสวัสดีครับ
ตลาดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตายครับเสียนมาใหม่ครับพอยีนุนแต่ว่าพวกผมยังได้ใส่
ตัวหลายตัวหลายหนู
รอช็อตเด็ดรอช็อตเด็ดมา
ปลาก็หลาย
ใส่ไปสองตอนแล้วครับไปลองเบิ่งแล้ว ว่านกป่าสิขึ้นบ่ครับนกป่าบ่ค่อยคึกปานใดวะ
มันขึ้นอยู่กุ๊กใหม่มันนี่ลงดิน
นี่เพิ่งเปลี่ยนนกเสร็จ
โอ้คุมอืดอยู่ยังดัง ว่าแต่เครื่อง
อยู่พุ่นติ
อยู่กันในน่ะ
อยู่ป่าไหน
ปลาเขา เนี่ยที่ทาง
เออ อยู่ทั่ว
คิดว่าจะหนุกเครื่องแล้วพี่อืดยังดัง
ติดตามเรื่อยครับผมตอนนี้ยังในไส้ครับผม
อืดยังดังผมเปิดเครื่อง
ตัวนี้นกป่าควรแล้วครับผมกับนกต่อเนาะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับผม ถือเป็นที่เรียบร้อยครับพเนียดดังเปี้ยแล้วครับ อู้หมานครับผม มือเอาเจ้าสิงขอนนะครับ หมานแล้วครับหมานแล้วครับ เสียงเพนียดดังพั่วไปนึง เจ้าสิงขอนคู่แล้วครับผม โอ้ผมนั่งใกล้ๆครับผม สุดยอดครับนกป่าเสียงหน่อยก็นกต่อหน่อยนึงครับผม ตอนแรงครับผมตอนแรง ใส่มาเบิดมือแล้วครับผมใหญ่ไหม้จนเป็น เกือบจะพอ10ไม้แล้วครับเรียบร้อยไปแล้วโอ้โหสุดยอดครับผม ต้นยาง ต้นใหญ่ครับผม ใส่สุดเสาได้พอดีครับ เรียบร้อยครับผม พเนียดโป๊ะเลยครับหมานแล้วครับหมานแล้วครับ ควรแป๊บเดียวครับบ่ได้เหียกเลยครับผม ถือเร็วครับผม ถือว่าสู่นกอยู่ครับ ผมก็นั่งบังนะครับนั่งกับบ่ไกลปานใดครับผมจาก100 เมตรแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้ก็คือที่ ได้ส่ำนี้แล้วครับผมมื้อนี้ก็มาหลายคนนะครับ มาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับผมมาจากชุมพวงนะครับ พี่น้อยก็มาหา ครับเดี๋ยวลงมาเบิ่งตัวนะครับไว้เป็นไง ครับตอนนี้ก็ได้เอาลงมาเนาะครับผม นกป่าเสียง บ่ใหญ่ปานใดครับผมคู่ยังได้เต็มเสียงดีปานใดครับผม ตะวังสู่นกดีครับผมติดเร็ว สำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ท่านนี้เนาะครับผม ก็ฝากกดติดตามช่องบอลนกเขาอย่างได้ครับผม ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่กดติดตามผมนะครับผมมีคลิปดีเดี๋ยวผมติดลงให้เบิ่งอีกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คำเดียวนะครับผม ไม่สุดท้ายแล้วของมื้อนี้แล้วครับ ฝากไว้ท่านี้สวัสดีครับ